อาจารย์สมชัยศรีสุทธิยากร โพสต์ โหวตให้แต่ไม่ร่วมรัฐบาล ดีที่สุดแล้วใช่ไหม ข้อเสนอของพรรคประชาชนในสถานการณ์สามก๊กคือ เพื่อไทย ภูมิใจไทยและประชาชนล้วนไม่มีเสียงเบ็ดเสร็จเด็ดขาด ใครจะตั้งรัฐบาลได้ต้องมีเสียงของพรรคประชาชนไปร่วมโหวต ข้อเสนอที่ดูเหมือนยากจะรับปากเช่น ต้องยุบสภาในสี่เดือน ต้องทำประชามติให้มีสสร และ ไม่ขอเป็นรัฐบาลเป็นผลให้รัฐบาลใหม่มีสถานะเป็นรัฐบาลเสียงข้างน้อยในสภาที่ไร้เสถียรภาพ แต่ข้อเสนอดังกล่าวได้รับการตอบรับแทบจะทันทีทั้งฝ่ายภูมิใจไทยและเพื่อไทย เพราะทั้งสองพรรคการเมืองนี้มองใกล้ไม่มองไกล เอาตำแหน่งนายกรัฐมนตรีให้ได้ก่อน ส่วนเรื่องที่รับปากยังไกลเป็นเรื่องอนาคตที่ยังอาจเปลี่ยนแปลงได้ ในขณะที่พรรคประชาชนมองแบบหยุดนิ่งว่า ภายใต้สถานการณ์รัฐบาลเสียงข้างน้อยพรรคประชาชนแค่ขยับตัวใช้กลไกในสภาก็คว่ำรัฐบาลได้ไม่ยากดังนั้นจึงไม่ห่วงว่าหากจะมีการเบี้ยวคำสัญญาหรือบอกแบบเท่ๆว่าให้ประชาชนจดจำและลงโทษไฟที่ไม่รักษาคำพูด แต่เพื่อไทยและภูมิใจไทยกลับมองการเมืองแบบพลวัตว่าแต่ละวันแต่ละเดือนมีสถานการณ์ที่เปลี่ยนตลอดเวลาวันนี้เริ่มต้นจากเป็นรัฐบาลเสียงข้างน้อยแต่วันหน้าอาจเป็นเสียงข้างมากด้วยธรรมชาติการไหลเข้าของบรรดานักการเมืองที่ไม่อยากเป็นฝ่ายค้าน พลวัตดังกล่าวยังอาจรวมสถานการณ์คดีหนึ่งหนึ่งสองของพรรคประชาชนที่อาจเจอสถานการณ์ยุบสภาและตัดสิทธิทางการเมืองแกนนำของพรรคประชาชนอีกนับสิบคนด้วยใน สามถึงสี่ เดือนข้างหน้านี้ด้วย ดังนั้นอย่าเพิ่งเชื่อว่าทั้งพรรคภูมิใจไทยและเพื่อไทยจะรักษาคำพูดที่ว่าจะยุบสภาในสี่เดือน ยกเว้นว่าเกิดมาเพื่อถูกหลอกซ้ำแล้วซ้ำอีก
และกระดานการต่อสู้เนี่ยนะครับในส่วนของพรรคเพื่อไทย คือเรื่องการยุบสภาอีกทางเลือกหนึ่ง ที่ผ่านมาคุณวิษณุเครืองามอาจารย์วิษณุเนี่ยก็บอกว่ารัฐบาลรักษาการ สามารถยุบสภาได้ อาจารย์ชูศักดิ์สิรินิล รัฐมนตรีประจำสำนักนายกก็ยืนยันว่า รัฐบาลรักษาการ นะครับโดยเฉพาะรักษาการนายกเนี่ย ไม่ว่าพ้นจากตำแหน่งตามคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญถอยหลังไปตั้งแต่วันที่หนึ่งกรกฎาคม
ครับ
สามารถยุบสภาได้ เลขากฤษฎีกาคนปัจจุบัน นะครับให้ความเห็นว่ายุบไม่ได้ แต่ว่าวันนี้ก็เนี่ยครับคุณภูมิธรรมก็แสดงความมั่นใจ ว่าจะมีการยุบสภาได้ นะครับถ้ามีปัญหาก็ให้ไปฟ้องเอา เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ ถ้าเขาเห็นว่าสู้ไม่ได้
อืม
นะครับสนามนี่นะครับก็คือหมายความว่าวันจันทร์เนี่ย ไพ่ที่เปิดออกมาจากพรรคประชาชนนั้นเนี่ย ก็เป็นคำตอบแล้ว ถ้าเขาเลือกพรรคเพื่อไทย เลือกชัยเกษม คือคิดจะไปบวชวัดพระบาทน้ำพุเนี่ยก็ก็เอาไป นะครับนั่นก็เจอแรงต้านกับจากประชาชนตั้งแต่วันแรก แต่ว่าเนี่ยครับ ถ้าพรรคประชาชนลงมติไปสนับสนุนอนุทินชาญวีรกุลเนี่ย ภูมิธรรมเวชยชัยฐานะรักษาการนายก ถ้าตามถ้อยแถลงตามความเชื่อของตัวเองนั่นเนี่ย ก็มีสิทธิ์ที่จะยุบสภา ก่อนวันพุธที่จะโหวตเลือกนายก เห็นไหมสถานการณ์ทางการเมือง มันจะก็จะโกลาหล นะครับเพราะว่าคือถ้าจัดไม่ได้ก็ เมื่อแนวข้ามไม่ได้เองก็ไม่ต้องได้ นะครับ แต่อย่างไรก็ตามนั้น ผมก็เชื่อว่าท้ายที่สุดคนก็จะไปร้องต่อศาลรัฐธรรมนูญที่จะวินิจฉัยว่า มีอำนาจยุบสภาหรือไม่ในกรณีที่จะยุบ ที่จะมีการยุบสภา
ครับ
เพราะแน่นอนที่สุดนั้น เขาก็จะปล่อยให้อนุทินภูมิใจไทยเข้าไป บริหารประเทศไม่ได้เช่นเดียวกัน
ครับ
ที่กระทรวงมหาดไทยก็ละเลง
อืม
ที่สตช.ก็มีปัญหานะเรื่องราวต่างๆเนี่ย
ครับ
เยอะแยะกันไปหมดนะครับ สถานการณ์อันเนี้ยนะครับภาคประชาชน เราจึงมีความจำเป็นเนี่ย หาเวลาความจริงนั้นเนี่ยนะครับ ทั้งเข้าใจว่าทั้งพี่น้องประชาชนและฝ่ายแกนนำเองเนี่ยไม่ใช่แกนนำไม่มีแกนนำเลย ต่างก็ไม่มีใครพร้อมกัน แต่ว่าเอาเท่าที่พร้อม วันพรุ่งนี้ยังไม่รู้ว่าใครพร้อมบ้างนะแต่ว่าพี่น้องอย่าคิดว่าจะมีปัญหากันนะ ก็คือหมายความว่าการบางคนมีการนัดหมายกันก่อนและไม่คิดว่าจะนัดกันเร็วแต่พอดูปฏิทินกันนั้นเนี่ย
ครับ
มันไม่มีช่องว่างจริงๆหาวันเวลาที่ ที่มันทันกับสถานการณ์ ยากลำบากผมก็บอกกับพี่น้องประชาชนว่า ท่านต้องนะครับต้องมาเหนื่อยอีก เพราะนะครับถ้าปล่อยเขากระทำการสำเร็จนั้น มาเหนื่อยตอนหลังนี่มันจะเหนื่อยกว่าและเหนื่อยอย่างไม่รู้จักจบไม่รู้จักสิ้น นะครับและอย่าคิดว่าจะชนะมันก็เหมือนฟังอ่านฟังคำวินิจฉัยศาลรัฐธรรมนูญ ประเด็นเรื่องความซื่อสัตย์สุจริตเป็นที่ประจักษ์นะครับคุณวิ่งรอดโอ้ยชโยชโยชโย นะครับพอฟังเรื่องมาตรฐานทางจริยธรรม นะครับ คนก็นั่งลุ้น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  ซึ่งเนี่ยครับถ้ารอดต้องรอดทั้งทั้งสอง
ครับ
รอดข้อใดข้อหนึ่งเนี่ยนะครับก็ไม่ได้เนี่ย พอข้อที่สองเรื่องมาตรฐานทางจริยธรรมไม่รอดใช่ไหม พอหลังจากนั้นเนี่ยผมก็บอกว่า ในส่วนกรณีซีกของพรรคเพื่อไทยตั้งแต่ไทยรักไทยพลังประชาชนมาเนี่ย เขามีบทเรียนเรื่องแบบนี้อยู่ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับตราบใดที่ยังมีเวลา เขาไม่มีวันที่จะยอมแพ้ นะครับปรากฏนะครับที่ธนาธรออกมาพูด ว่าทักษิณชินวัตรมาขอให้เขาเนี่ย นะครับ ให้พรรคประชาชนเนี่ยไปโหวตเลือกชัยเกษมนั้นนี่ก็เป็นตัวอย่างที่ชัดเจน และครั้งนี้ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีที่ธนาธรพูดตรงไปตรงมานะครับไม่ต้องบอกถามอาการของหลานเป็นยังไงเนี่ยอะไรแบบนี้ไม่น่าฟังแต่ว่าเอากันว่า สถานการณ์ทางการเมืองนั้น วันจันทร์ นะครับเราก็คงจะได้แลเห็น แต่ว่าที่น่าสังเกต นะครับว่าอยู่ดีๆนั้นพรรคการเมืองที่ใครไม่คาดคิด นะครับก็คือกล้าทำนะครับที่ถอนตัวออกจากพรรคร่วมเดิม นะครับมันก็ต้องมีสถานการณ์ แม้ว่านะครับกลุ่มแรกที่มาสัญลักษณ์นะครับกลุ่มของสุชาติชมกลิ่นนะครับก็ทำให้สถานะมันเปลี่ยนแปลงไปแล้ว แล้วก็กลุ่มนี้นะครับของคุณนิพนธ์บุญญามณีนะครับจะกี่คนก็ตามแต่ว่ามันเกิดแรงเหวี่ยงทางการเมือง แต่ณขณะนี้อย่างไรก็ตาม ยังถือว่าไม่สิ้นยังไม่สิ้นกระแสความ ยังสามารถพลิกไปพลิกมาให้ดูปรากฏการณ์ของพิธากันเอาไว้ นะครับที่เรียกว่าแน่ๆเหมือนแช่แป้งนั้นมันไม่ใช่ ผมตอนนั้นถ้าฟังผมตั้งนี้ก็ผมก็ชี้ว่า อย่าเสียประธานสภาเด็ดขาดเพราะนั่นของจริง และเนี่ยนะครับในการโหวตครั้งที่สองอย่าเข้าไปโหวตอย่าเอาเองให้เสนอเศรษฐาทวีสิน ล็อกคอติดตรงนั้นสถานการณ์ก็ไม่เดินมาถึงทุกวันนี้ นะครับนั่นก็คือจังหวะย่างก้าวทางการเมืองลองไปดูคลิปเก่าๆกันด้วยนะครับพอมาถึงสถานการณ์ณขณะนี้ จึงต้องร้องขอพี่น้องประชาชนพี่น้องต่างจังหวัด ขณะนี้ก็เดินมาเดินทางมาจำนวนหนึ่ง แต่วาดหวังว่าพี่น้องกรุงเทพมหานคร ปริมณฑล ซึ่งสามารถเดินทางได้โดยรถไฟฟ้า นะครับวันพรุ่งนี้เนี่ยนะครับอยากให้ท่านทั้งหลาย ได้ร่วมสำแดงพลัง ผู้ที่จัดการชุมนุมก็วิตก นะครับเรื่องจำนวนคนเหมือนกัน นะครับและหลายคนก็ติดภารกิจก็มี นะครับก็ เอากันเต็มที่เพราะว่ามันเป็นสถานการณ์ที่มีความจำเป็นอย่างเร่งด่วน เพราะนี่นะครับถ้าปล่อยรอจนพร้อมกันทุกคนสถานการณ์มันเปลี่ยน และที่สำคัญที่สุดนั้น บรรดาหมู่มิตรพี่น้องก็ร่วมกันบริจาคกันอย่างรวดเร็ว นะครับอาจารย์ลัคนาท่านก็นำร่องที่เหลือพี่น้องนะครับพี่ปองก็ไป ร่วมบริจาคในช่องแนวหน้าก็ให้การสนับสนุนกันในแต่หลายๆส่วน เพียงแต่ว่านะครับสถานการณ์ที่มันมันเดินมาเร็ว นะครับถ้าเราไม่สามารถที่ได้แสดง จุดยืนกันให้เห็นนั้นคือถ้าวันพรุ่งนี้เนี่ยครับพี่น้องมาเนี่ยนะครับจะเหมือนปรากฏการณ์ยี่สิบแปดมิถุนา สองสิงหาเนี่ยนะครับ ผมเชื่อว่านี่นะครับว่าการตัดสินใจใดๆทางการเมืองเนี่ยเขาจะต้องเห็นหัวประชาชน
ครับ
แต่ว่าเราก็ไม่มีทางเลือกเหมือนกัน ถ้าพี่น้องประชาชนเนี่ยนะครับ ยังเห็นว่ายังไม่ใช่เวลา นะครับเราก็ไม่รู้จะทำยังไงเหมือนกันเอาก็วัดหัวใจกันว่า ว่าท่านมีความพร้อมกันขนาดไหนอย่างไรแต่ว่า นะครับไม่ว่าพี่น้องจะมาเท่าไหร่ ก็เท่านั้นนะครับเราก็มีภาระมีหน้าที่นะครับผมก็พยายามที่จะตามไปอธิบายสื่อความ ตามสื่อต่างๆนะครับเมื่อวานก็ทั้งวันทั้งแถลงวันนี้ก็ต้องแถลงซ้ำเพราะว่าพิจารณาว่าจะขยับกันไหมจะยังไงกันมาแต่ว่าเมื่อพิเคราะห์กันแล้วเนี่ยนะครับว่ามันไม่มีช่องว่างกันจริงๆนะครับกับในสถานการณ์ที่เดินทางกันมาอย่างรวดเร็วเพราะวันจันทร์เนี่ยทันทีที่พรรคประชาชนกำหนดมันจบไปแล้ว
ครับ
นะครับยกเว้นว่า รุ่งขึ้นเนี่ยนะครับหรือวันนั้นตอนกลางคืน คุณภูมิธรรมประกาศยุบสภาโครมเข้าให้ แต่ละสถานการณ์มันอยู่ที่จุดยืนเนี่ยนะครับของ ประชาชนในคณะรวมพลังแผ่นดินปกป้องอธิปไตยเนี่ย ถ้าเราสำแดงพลัง นะครับคือคือเราไม่รอให้มันเกิดปัญหา ที่ผ่านมานั้นเนี่ย เราจะเป็นพวกตามประเด็น ก็คือว่าให้มันมีเรื่องเสียก่อนแล้วจึงมา แต่เราเนี่ยนะครับ ไม่ค่อยที่จะมีกระจิตกระใจ นะครับที่จะเป็นผู้จุดประเด็น และป้องกันเหตุ ผมว่าสถานการณ์นะครับในวันพรุ่งนี้เนี่ยเป็นการป้องกันระงับยับยั้ง ความเสียหายของชาติบ้านเมือง ส่วนจะประสบความสำเร็จหรือไม่นั้น ก็ขึ้นอยู่กับพลังของพี่น้องประชาชน ความจริงอย่างที่ผมบอกว่า คิดความสุ่มเสี่ยงก็เป็นศาลาของการวัดใจ นะครับเพราะว่าต้องยอมรับความเป็นจริงว่า ในช่องทางสื่อสารของพวกเรานั้นเนี่ยมักจะถูกสกัดขัดขวางเนี่ยเป็นเรื่องปกติเลย
ครับ
นะครับกดตัวเลขเท่าที่เท่าที่จะทำได้ทำทุกอย่างแต่ว่าในโลกสื่อสารไร้พรมแดนนั้น นะครับในหลากหลายช่องทางก็นำไปเผยแพร่ ก็มีคนรับรู้เรื่องวันพรุ่งนี้เป็นจำนวนมากอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นก็ขอเชิญชวนพี่น้องประชาชน ร่วมเสียสละเนี่ยครับจะตากแดดตากฝนอย่างไรก็ตาม แต่เรามีส่วนในการกำหนดในสถานการณ์นี้แต่ปล่อยเขาเดินเนี่ยไหลเลยนะ นะครับอะไรก็เกิดขึ้นมาได้
ครับ
นะครับถ้าเกิดนะครับพรรคประชาชนไปยกมือให้ชัยเกษมเนี่ยลมจับเลยนะผมจะบอกให้ นะครับเพราะฉะนั้นอย่างไรก็ตามนั้น จนกว่าที่จะได้นายกรัฐมนตรีคนใหม่ คือเรายังไม่เป็นอุปสรรคกับประชาธิปไตย ทั้งที่เรามองเห็นว่า สถานการณ์ของบ้านเมือง มันต้องได้รับการแก้ไข ในหลากหลายเรื่องราว นะครับแนวทางประเทศไทยสีขาวนั้น ก็ยังดำรงอยู่เพียงแต่ว่าในเบื้องต้น นะครับกับรัฐบาล ที่ใช้ระยะเวลาไม่นานนั้นเนี่ย นะครับอะไรที่สามารถทำได้ที่เป็นประโยชน์กับประเทศชาติบ้านเมือง ก็จะได้เสนอกันตามลำดับนอกจากเรื่องหลักๆสิ่งที่สำคัญที่สุดนั้น เหตุที่ผู้ปกครองนำพาประเทศชาติย่อยยับในปัจจุบันนั้น เพราะประชาชนเราเพิกเฉย และก็ปล่อยจนกระทั่งให้เขากระทำความสำเร็จและก็เกิดความเสียหายนะครับเพราะฉะนั้นผมก็บอกเนี่ยนะครับเป็นคำที่ผมมักจะพูดทุกครั้ง ว่าคนไทยเป็นคนตื่นยากตื่นมาแล้วเอาเรื่องเอาเรื่องเสร็จก็ไปหลับต่อ เราจึงเป็นชาติที่ไม่ไปถึงไหนนะครับในสถานการณ์ที่การศึกษาเราตามหลังลาวเนี่ย
ครับ
ความเจริญถูกชะงับ นะครับแล้วก็ต้องล้าหลัง จนกลายเป็นประเทศที่ไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลังเพราะอยู่หลังเพื่อนเนี่ยนะครับสถานการณ์แบบนี้ไม่เป็นสิ่งที่ดีนะครับก็ เชิญชวนพี่น้องกันอีกครั้งว่าเที่ยงวัน นะครับเป็นต้นไปก็จบเวลาเดิม สามทุ่มบวกบวกลบผมก็ปราศัยคนสุดท้ายเหมือนเดิม
ครับ
นะครับวันพรุ่งนี้ก็ขอเชิญชวนไปร่วมสำแดงพลัง เพราะเนี่ยนะครับตั้งแต่วันจันทร์เป็นต้นไปตั้งคืนคือตั้งแต่เนี่ยนะครับตั้งแต่คืนเมื่อวานคืนนี้คืนพรุ่งนี้ และแม้กระทั่งวันจันทร์ที่จะเป็นจุดเนี่ยนะครับสปาร์กเนี่ยนะครับถ้าเขาเห็นประชาชน มาอย่างมืดฟ้ามัวมัวดินเนี่ย นะครับการตัดสินใจอะไรนั่นมันจะไม่ง่ายได้แต่ว่าถ้าคนก็ไม่สำแดงพลัง นะครับก็คิดว่าธุระไม่ใช่ คิดว่าคุณวิ่งไปแล้วก็ชนะแล้วถ้าคนใหม่มาเป็นชัยเกษมขึ้นมาอะไร จะว่ายังไง อะไรก็เกิดขึ้นมาได้ในทางการเมือง แม้กระทั่งมาตรการ นะครับอาวุธ ที่จะใช้เรื่องการยุบสภา นะครับไม่ใช่ยุบสภาเพื่อการแก้ไขปัญหาทางการเมืองหรือประเทศชาติอะไรแต่เป็นเรื่องส่วนตัวทั้งสิ้นนั้น
ครับ
มาตรการของประชาชนนั้น เราก็ต้องมีนะครับมีมาตรการตามลำดับนะครับเพราะฉะนั้นก็ขอเชิญชวน นะครับพี่น้องเนี่ยนะครับซึ่งก็เสื้อไม่ว่าเสื้อของ นะครับประเทศไทยต้องมาก่อนหรือแม้กระทั่งเสื้อนี่นะครับ รวมพลังแผ่นดินปกป้องอธิปไตยนั้นพี่น้องสามารถก็ใส่ ไปร่วมงานได้นะครับเสื้อของคปท.ก็ใส่ไปร่วมงานกันได้นะครับก็เอาโทนสีความเป็นธงชาตินะครับความเป็นชาติพี่น้องมีธงชาติก็พกไปเรื่องการปกป้องอธิปไตยก็ยังเป็นหัวใจหลักนะครับสถานการณ์ไทยกัมพูชาก็ยังไม่ได้ยุติอะไรนะครับปัญหาที่รอการประทุขึ้นมาใหม่กันอีกครั้ง
อืมนะครับเอ่อเรื่องการยุบสภามันพอมีกลไกไปเบรกได้ไหมครับพี่ตู่ครับสมมุติว่าเขาได้เห็นแล้วว่าสัญญาณของพรรคประชาชน ไปทางภูมิใจไทยแล้วก็คงจะประกาศชัดเจนกันในวันจันทร์ช่วงบ่ายอย่างที่ว่าแต่ทีนี้ถ้าหากว่าทางฝั่งรัฐบาลเดิมคือคุณภูมิธรรมประกาศอะไรออกมาว่าจะดำเนินการไปในทิศทางที่เกี่ยวกับยุบสภามันพอมีกลไกอะไรไปไปไปเบรกตรงนั้นได้ไหมครับ
คือการเบรกเนี่ยมันมันมันหลังจากนั้น
อืม
นะครับก็คือไปเบรกก่อนไม่ได้อยู่แล้ว
ครับ
นะครับเพราะว่าเหตุยังไม่เกิด นะครับเพราะว่าการร้องไปยังศาลรัฐธรรมนูญเนี่ย ก็ต้องมีเหตุเกิดเกิดขึ้นก่อน
ก่อน ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นก็ยังเป็นความเห็นกันอยู่
ครับ
นะครับนักกฎหมายของพรรคเพื่อไทย ก็บอกว่ายุบได้ รองวิษณุในอดีตก็เคยบอกว่ายุบได้ เลขากฤษฎีกาปัจจุบันบอกว่ายุบไม่ได้
ครับ
แต่ว่าก็ไม่มีใครเคยได้ใช้ อำนาจขณะที่เป็นนายกรักษาการนี้ยุบสภาที
ครับ
เพราะฉะนั้นอย่างไรก็ตามนั้นนะครับ อะไรก็เกิดขึ้นมาได้แต่อย่าได้ไปวิตกนะครับผมคือว่า ถ้าสถานการณ์ของบ้านเมืองจะเป็นอย่างไรนั้น เราก็ต้องคิดวิธีหาทางออกให้ได้
ครับ
ในแต่ละเรื่องราวแต่ว่า ในเรื่องการสำแดงพลังคือประชาชนมีอาวุธเดียว นะครับก็คือการรวมพลัง การรวมพลังนั้นมันจะเป็นพลัง ผู้ปกครองจะไม่กล้ากระทำการที่ชั่วร้าย ถ้าประชาชนในชาตินั้นมีความแข็งแรง องค์กรภาคประชาชนนั้นเนี่ยนะครับซึ่ง คณะรวมพลังแผ่นดินก็น่ารักกันดีนะครับก็คือหมายความว่าไม่มีแกนกันมาร่วมปรึกษาหารือกันนะครับใครสะดวกไม่สะดวกนะครับวันไหนว่างไม่ว่างนะครับก็ถือเป็นความงดงามนะครับ คือผมมองว่า เรายังมีภาระมีหน้าที่ แม้ว่านี่นะครับมันก็สุ่มเสี่ยงสำหรับการจัดวันในวันพรุ่งนี้ นะครับหลายคนอาจจะคิดว่าหน้าแตกหน้าแหกแต่ว่า มันไม่ใช่เรื่องของเรา มันเป็นเรื่องของประเทศชาติบ้านเมืองเพราะฉะนั้นก็ไม่เลยมีความวิตกใดๆแต่ผมเชื่อว่าถ้าพี่น้องประชาชนได้รับฟังกันนะครับตลอดสองวันมาเนี้ย นะครับผมเชื่อว่าถ้าเขาออกกันมานั้น ในวันที่จะระงับยับยั้งความเสียหายกันได้ นะครับผมก็เชื่อว่าคนจะเต็มอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิเหมือนเดิมเป็นศาลาวัดใจกันจริงๆ
อืม